อายุ 15-16 นะครับเราจะสอบทหารตำรวจอะไรยังไงที่ไหนได้บ้างนะครับณสมัยนั้นนะไปฟังณสมัยนั้นของพี่นะครับแล้วก็เทียบกับตัวเองว่าเราจะสอบทหารตำรวจที่ไหนนะครับไปดูกันครับ
วันนี้จะมา เล่าประสบการณ์นะครับเล่าประสบการณ์ ช่วงที่จบ มัธยมศึกษาปีที่3มานะครับก็ไม่อยากเรียนม.ปลายเนี่ยตอนนั้นไม่อยากเรียนม.ปลาย รู้สึกว่าอยากจะเป็นทหารตำรวจนี่แหละนะครับแต่ก็ยังไม่ค่อยมีความรู้อะไรสักเท่าไหร่ ก็เลย ไปศึกษาว่า จบม.3 แล้วสามารถต่อโรงเรียนทหารตำรวจที่ไหนได้บ้างนะครับ ทีนี้ ก็รู้แค่ว่าจบม.3 พอดี มีคุณอานะครับมีคุณอา ผู้ชายที่แกมาแต่งงานกับอาผู้หญิงนะครับแกเป็นทหารอากาศแกจบมาจากโรงเรียนจ่าอากาศนะครับ แล้วก็เลยคิดว่าตอนนั้นมันก็น่าจะมีโรงเรียนจ่าอากาศที่รับม.3 นะครับ ก็เลยตั้งใจที่จะไปสอบจ่าอากาศ แล้วก็ที่หมู่บ้านนะครับที่หมู่บ้าน มีรุ่นพี่นะครับ แกเป็นนักบอลนะซึ่งชื่นชอบแกมากนะครับนักบอลชื่นชอบแกมากแกเป็นนักบอลที่เก่ง ในหมู่บ้านนะครับเป็นไอดอลเลยนะครับ แล้วแกไปเรียนเห็นแกไปเรียนแล้วแกกลับบ้านมาแต่งชุดคล้ายๆกับ ชุดทหารเรือหรือชุดครูนะครับ ก็เลยไปถามแกว่าแกเรียนโรงเรียนช่างกรมอู่ทหารเรือนะครับ เป็นโรงเรียนช่างกรมอู่ทหารเรือเนี่ย นี่ก็ ตั้งใจไว้2โรงเรียนนะเราจบม.3 ยังไงเราไปสอบแน่นะครับ แล้วก็ ในสมัยนั้น เทคโนโลยีการสื่อสารหรือว่าอินเทอร์เน็ตมันก็ยัง ไม่ได้เยอะนะครับสมัยนั้นก็ แชทก็จะเป็นโปรแกรม Perth 98 นะครับ Perth 98 ถ้าใครอายุ 30 up ขึ้นเนี่ยก็น่าจะพอรู้จักเนาะโปรแกรม Perth 98 นะครับมาก่อน MSN อีกนะครับมาก่อน MSN อีกนะครับ แล้วก็ ไปเรียนพิเศษนะไปเรียนพิเศษกับ คุณครู ที่แกมาบรรจุใหม่แถวๆบ้านนั่นแหละเพราะว่า พ่อกับแม่ท่าน ไม่มีเวลาแล้วก็ท่านไม่ได้ มีความชำนาญในการสอนคณิตศาสตร์การคำนวณอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไปเรียนกับแกชื่อพี่ทอมเนี่ยพี่ทอมนะครับ แกก็เก่งมากเลยนะเก่งคณิตศาสตร์มากนะครับสอนอะไรหลายอย่างที่เราไม่เคยรู้ในห้องเรียน นะครับเยอะมากเลยนะ แล้วก็เปิดความรู้ใหม่นะครับเราก็คิดว่าเอ้ยเราก็เกรด3กว่าจากโรงเรียนประจำอำเภอเนาะนะครับแล้วก็คิดว่า มีความหวังในการมาสอบครั้งนี้นะจบม.3 มาก็ นั่งรถไฟมากับพ่อเลยนะครับนั่งรถไฟมาจากขอนแก่นมากับพ่อ ก็ พอนั่งมากับพ่อก็ มาลงบ้านอานะครับ สอบจ่าอากาศใช่สนามแรกคือจ่าอากาศ ทีนี้พอมาสมัครจ่าอากาศพอ ช่วงนั้นก็ อาก็เลยแนะนำให้ไปสมัครโรงเรียนช่างฝีมือทหาร ไว้ด้วยนะก็มาสมัครหมดแหละ สมัครกรมอู่สมัครช่างฝีมือแล้วก็ จ่าอากาศนะครับปีนั้นก็สอบ3โรงเรียนเลย จ่าอากาศมึนมากเลยนะ เกี่ยวตัวเองแน่นะจากต่างจังหวัดโอ้โหมาเจอ ทำไม่ได้เลยทำได้บ้างไม่ได้บ้างเจอ จ่าอากาศนี่ก็ยากเหมือนกันนะในสมัยนั้น แล้วก็มาสอบช่างฝีมือต่อนะช่างฝีมือ ก็พอทำได้นะคิดว่าก็ทำได้ใช้ความรู้ม.3 แล้วก็ไปติวกับพี่ทอมมาก็ทำได้ แล้วก็รอผลอยู่แล้วก็ไปสอบช่างกรมอู่ทหารเรือ สอบช่างกรมอู่ทหารเรือ ก็รอผลเหมือนกันนะครับ กลับมาบ้านนั่งรถไฟกลับมาบ้าน จ่าอากาศประกาศมาไม่ติดไม่มีชื่อเลยครับ สักพักหนึ่งช่างฝีมือไม่มีชื่ออีกโอ้ เรียนต่อม.4 แล้วเนาะกู นะครับ อ้าวมาเปิดเน็ต ตอนนั้นพ่อน่าจะแกน่าจะใช้มือถือเชื่อมต่อเน็ต ได้ตอนนั้นนะไม่แน่ใจว่า เชื่อมที่บ้านหรือว่า ใครส่งข่าวมาน่าจะ เริ่มเชื่อมที่บ้านได้แล้วเน็ต 56K มีชื่อ ก็เอาไง ก็ลงไปสอบเลยครับดีใจ สอบติด ตอนนั้นเราไม่รู้หรอกอะไรยังไงแต่อ่านในระเบียบการว่าเป็นช่างชั้นหนึ่งนะครับช่างชั้นหนึ่ง ก็ ลงมาสอบเลยลงมาสอบรอบสองเลย โอ้ ทุกอย่างครับตรวจร่างกายเหมือนทหารทุกอย่างนะครับตรวจร่างกายเหมือนทหารทุกอย่าง ก็ ประมาณนั้นนะครับในช่วงอายุ15จบม.3 15 16นะครับจบม.3 มา นี่ก็ สิ่งที่น้องจะต้องได้นะในที่การดูคลิปของพี่ครั้งนี้ก็คือ อย่าไปท้อนะมีอะไรสอบก็สอบไปก่อนนะประสบการณ์ที่สำคัญนะ ประสบการณ์ที่สำคัญเนื่องจากว่าเราก็คิดว่าเราแน่จากต่างจังหวัดนะครับ แต่เราก็ไม่ได้แน่นะประสบการณ์เท่านั้น นะครับรู้แนวข้อสอบมีประสบการณ์มีการกำหนด เลเวลของตัวเองรู้เขารู้เรานะ มีความนิ่งนะครับ จริงนะ ถ้าเราทำอะไรครั้งแรกเนี่ยตื่นเต้นถูกไหมตื่นเต้น ถ้าตื่นเต้นเนี่ยมันอาจจะออกมาดีหรือออกมาส่วนมากมันจะออกมาไม่ดีถ้าตื่นเต้นเนี่ยออกมาไม่ดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ประสบการณ์สำคัญนะสิ่งที่จะได้จากคลิปนี้ก็ประสบการณ์การเตรียมตัวนะครับความมุ่งมั่นนะครับ คลิปนี้ก็คงจะจบไม่พอแค่นี้ก่อนนะครับพี่ถ่ายไว้เล่นๆก่อนเนาะเพราะว่า เดี๋ยวบ่ายก็มีสอนต่อนะครับ พี่เป็นคนตัดต่อคลิปไม่เก่งนะครับ แต่ว่าพี่อยากจะเน้นสอนเนาะอยากจะเน้นการ boost up ร่างกายสมองจิตใจนะครับ ส่วนการเทคนิคการตัดต่ออะไรพี่ไม่เก่งก็ ถ้าใครมาดูก็อยากจะให้ได้แนวคิดได้ฟังประสบการณ์จาก ผู้ที่เคยผ่านสนามสอบมานะครับ เราจะได้รู้เราจะได้เตรียมตัวนะ การ ตื่นเช้าไปสอบการกินอะไรก่อน การเข้าห้องน้ำก่อน การกำหนดลมหายใจ การกำหนด ควบคุม ระยะเวลาในการฉี่ มีผลนะ มีผลเพราะว่าปวดฉี่คิดอะไรไม่ออกจริงนะ คิดแต่ก็คิดอะไรไม่ออกเหมือนกัน นะครับ ก็มีผลนะ ก็ฝากไว้เนาะฝากไว้ถ้ามันคิดว่ามันเป็นประโยชน์หรือเป็น แนวคิดที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ผู้ติดตามไม่คืบเลยนะ คลิปก็มีคนบ้างดูบ้างไม่ดูบ้างแต่ก็ตั้งถามว่าตั้งใจไหมก็ตั้งใจนะ แต่มัน คือเราไม่เก่งอ่ะเราไม่เก่งด้านเทคโนโลยีด้านไอทีนะครับ เราเป็นครูสายควายคือครูสักแต่สอนนะ ครูสักแต่สอน แล้วก็ แต่ภาษาพี่มันก็จะ เป็นกันเองนะเป็นกันเองแล้วก็เด็กๆก็ จะเข้ากันได้ดีนะพวกเด็กพวกลูกศิษย์อะไรเงี้ยนะครับ ก็โอเคครับ ก็อยากจะฝากแนวคิดไว้ ก็เดี๋ยวเจอกันใน EP หน้าเนาะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่า หลังจากที่เข้าไปเรียนกรมอู่แล้วอะไรยังไงต่อนะครับ จะเล่าจนถึงตอนนี้เลย จนถึงผันปีเลย นะว่ามันจะอะไรยังไงนะครับ โอเคครับ เจอกัน